ตำนานบ้านร้างรามคำแหงซอย 32 จังหวัดกรุงเทพ ย้อนไปเมื่อ 30 กว่าปีก่อน คงไม่มีวัยรุ่นในกรุงเทพหรือปริมณฑลคนไหนที่ชอบลองของ ด้วยการโทรบ้านร้างจะไม่รู้จักบ้านหลังนี้บ้านร้างซอยรามคำแหง 32 เป็นแน่ ไม่ต้องสงสัยจากถนนใหญ่เดินลึกเข้าไปในซอย เลียบไปตามถนนเส้นเล็กๆไปจนสุดทางจะพบบ้านหลังใหญ่ ทรงยุโรปถูกทิ้งร้างปกคลุมด้วยเถาวัลย์และต้นไม้ใหญ่ คาดคะเนจากสายตาน่าจะร้างมานาน ตำนานเล่ากันว่าย้อนหลังไปบ้านหลังนี้เป็นของชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่ตัดสินใจมาใช้ชีวิตที่เมืองไทย จัดเป็นบ้านที่สวยมากและช่วงแรกหลังจากเจ้าของย้ายเข้าไปอยู่ทุกอย่างก็ราบรื่นเรียบร้อยดี โดยที่เจ้าของบ้านได้ว่าจ้างแม่บ้านคนหนึ่ง ให้เป็นผู้คอยดูแลทำความสะอาดปัดกวาดเช็ดถู และเวลาที่เขาไม่อยู่หรือต้องไปทำธุระนานๆหลายวัน ก็ให้แม่บ้านช่วยคอยดูแล เรื่องราวความสยองเริ่มต้นขึ้น เมื่อตอนที่เจ้าของต้องกลับไปยังแผ่นดินเกิด เพื่อทำธุระส่วนตัวประมาณ1 อาทิตย์ โดยให้แม่บ้านเป็นผู้ดูแลบ้านอยู่เพียงลำพัง และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อมีกลุ่มโจรบุกเข้าปล้น และสังหารแม่บ้าน แล้วหมกศพไว้ในห้องใต้ดิน โดยไม่มีใครรู้ กระทั่งเจ้าของบ้านกลับมา หลังจากแจ้งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้ว เจ้าของบ้านก็รับเป็นเจ้าภาพ เรื่องการจัดงานศพตามความเชื่อทางศาสนาให้กับแม่บ้านทุกอย่าง พอเสร็จสิ้นงานศพไปได้ไม่นานนักก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นอีกคราว ทีนี้เจ้าของบ้านถึงกับจิตหลอนเมื่อทุกคืนกลางดึกสงัดเขาก็มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ และเขาจำได้ดีว่าเสียงนั้นมันเป็นเสียงของแม่บ้านที่เพิ่งจากไป รวมทั้งยังได้กลิ่นเหม็นเน่าของซากศพคละคลุ้งไปทั้งบ้าน มันเป็นอย่างนี้ทุกคืนจนสุดท้ายเขาทนเรื่องน่ากลัวพวกนี้ไม่ไหวจนต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น และประกาศขายบ้านหลังนั้นซัก แต่ก็ขายไม่เคยมีใครมาซื้อเลย อย่างไรก็ตามปัจจุบันบ้านร้างหลังนี้ ถูกนักลงทุนเจ้าของที่รายใหม่ ทุบทำลายและปรับพื้นที่โดยรอบเสียใหม่แล้ว บ้านร้างหลังนี้จึงเหลือเพียงชื่อและตำนานบ้านร้างสุดสยองขวัญ ที่คนรุ่นก่อนจดจำ และเล่าสืบกันต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้